สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง FUGU and TAKO เป็นหนังปี สองพันสิบสอง กับเรื่องราวของชายชาวญี่ปุ่นสองคน ที่โปรดปรานการกินซูชิเป็นชีวิตจิตใจ แต่แล้วเมื่อหนึ่งในนั้นกินปลาดิบตัวเป็นๆส่งผลให้ศีรษะบวมปูดจนกลายเป็นปลาปักเป้า เขาจึงต้องรับมือกับมันให้ได้ ในยามที่ชีวิตกำลังจะพลิกผันไปตลอดกาล เปิดเรื่องมาที่ชายวัยทำงานสองคน ประกอบไปด้วยเคนทาโร่และคุนิเพื่อนรักที่นัดกันมานั่งกินซูชิยามเย็น หลังเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานซดแอลกอฮอล์แล้วร้องลำทำเพลงอย่างมีความสุข ระหว่างนั้นเคนทาโร่ก็ได้ระบายความในใจถึงเพื่อนร่วมงาน ทุกคนมองว่าผมไร้ความสามารถ ทั้งที่จริงๆแล้วผมมีดีกว่าที่คิด คุนิบอกว่าอย่าคิดมาก มีความสุขกับอาหารตรงหน้าดีกว่า แล้วก็คีบซูชิหน้าปลาดิบที่เนื้อกำลังเด้งดึงหมับเข้าปากด้วยความอร่อย กลับกันเคนทาโร่ไม่คิดเช่นนั้น เขามองว่าเนื้อมันไร้คุณภาพสิ้นดี ยังไม่สดพอที่จะกลืนลงกระเพาะแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มค่า ก็เลยโวยวายเรียกเชฟมาตำหนิ เนื้อปลาพวกนี้แย่มาก ฉันเสียเงินไปแล้ว ก็ควรได้กินของสดไม่ใช่หรือ เชฟก็ได้กล่าวขอโทษยกใหญ่ แต่เมื่อพิจารณาวัตถุดิบในจาน ก็พบว่ามันเป็นเนื้อปลาเกรดพรีเมียมที่ทั้งสดและสะอาด เขาจึงรู้ได้ทันทีว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่อาหาร แต่มันอยู่ที่อันธพาลตรงหน้ามากกว่า เคนทาโร่ยังไม่วายไล่เชฟให้รีบไปทำมาใหม่ อีกฝ่ายที่ดูเหมือนไม่พอใจ จึงได้หยิบปลาตัวเป็นๆในตู้มาเสิร์ฟ มันคือปลาปักเป้าน้ำเค็ม ที่หากผู้นำมาประกอบอาหาร ไม่เชี่ยวชาญเรื่องการขจัดพิษก็อาจทำให้ผู้รับประทานเสียชีวิตในเวลาอันรวดเร็ว ทว่าเชฟเลือกที่จะเสิร์ฟโดยไม่แล เพื่อให้อีกฝ่ายได้รับความสดในแบบที่เขาต้องการ ก่อนเชื้อเชิญให้กินมัน เคนทาโร่ที่เห็นปลาดุกดิกในจาน ก็ได้รู้สึกกลับกรอกอยู่ในใจว่ามันจะกินได้จริงๆหรือ แต่เพราะถูกเชฟกดดันด้วยสายตา และกลัวว่าจะเสียหน้า ก็เลยโยนเข้าปากในครั้งเดียว เคนทาโร่เคี้ยวร่างเล็กๆเกือบหนึ่งนาที อาจเป็นเพราะหนังที่เหนียวเกินไป หรือไม่มันอาจกำลังพองตัวอยู่ในปากก็ได้ จึงทำให้ชายหนุ่มกลืนผ่านคอด้วยความลำเค็ญ แต่ท้ายที่สุดฟันกรามก็บดขยี้ไม่เหลือซากเคนทาโร่ฝืนยิ้มและแซงชมว่ามันอร่อย ทั้งที่อยากจะล้วงคออ้วกออกมาเต็มกลืน แล้วสิ่งไม่คาดฝันพลันบังเกิด หน้าตาของเคนทาโร่บวมปูดจนสูญสิ้นความเป็นมนุษย์ กลายเป็นสัตว์ทะเลที่มีผิวหนังตะปุ่มตะป่ำเฉกเช่นเดียวกับปลาปักเป้าที่เขากิน สร้างความตื่นตระหนกให้กับคุนิเป็นอย่างมาก หลายวันต่อมานักข่าวไปสัมภาษณ์ถึงเมนูอันน่าอัศจรรย์เชฟบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงรู้แค่เพียงว่าตอนเกิดเหตุจู่ๆหลังจากลูกค้ากินปลาตัวเป็นๆเข้าไปชายคนนั้นก็หัวพองขึ้นมามันอาจเป็นเวรกรรมของเขาหรือมังที่กินไม่เลือกหรือไม่วิญญาณของปลาปักเป้าอาจกำลังสั่งสอนให้รู้ว่าสัตว์ทุกชนิดที่มนุษย์นำมาประกอบอาหารควรทำให้ตายทรมานน้อยที่สุดเพื่อเป็นการเคารพทุกชีวิตที่เสียสละเพื่อปากท้องมนุษย์ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรตามใจชอบได้ทั้งหมดอย่างเช่นการนำใส่ปากแล้วเคี้ยวทั้งเป็นแต่ก็ต้องขอบคุณเขานะที่ทำให้ยอดขายปลาปักเป้าที่ร้านพุ่งกระฉูดผมเลยอยากรู้จังว่าจะมีใครกล้าลองเมนูปลาหมึกยักษ์ตัวเป็นๆบ้างไหม เมื่อนักข่าวไปสัมภาษณ์เคนทาโร่ชายที่กลายเป็นคนดังในชั่วข้ามคืนเขาก็ได้เล่าว่าตอนนั้นตัวเองเข้าไปในร้านซูชิแล้วก็กินเจ้าปลาปักเป้าตัวน้อยเข้าไปรสชาติแย่มากหนังก็เหนียวผมต้องใช้เวลาเคี้ยวจนเมื่อยปากกว่าจะกลืนลงคอได้จากนั้นก็ตกอยู่ในสภาพอย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ใช่ว่าจะไม่ดีซะทีเดียวเพราะมันทำให้ทักษะการว่ายน้ำของผมดีขึ้นมาก จากนั้นก็เป็นคิวของคุณนี้เขาให้การว่าหลังจากเคนทาโร่กลายเป็นปลาปักเป้าเขาก็ฮอตในหมู่สาวๆทันทีจนหลายคนที่เคยเหม็นขี้หน้ากลายเป็นเข้าหาเคนทาโร่ซะอย่างนั้นและมองว่าหัวที่พองโตมันช่างน่ารักเกินห้ามใจจนผมก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วตัวเองควรเปลี่ยนเป็นปลาด้วยดีไหมแต่ก็คิดไม่ออกสักทีว่าจะเป็นปลาอะไรจากนั้นคู่นี้ก็พบว่าไม่ได้มีเพียงรูปลักษณ์ของเคนทาโร่ที่เปลี่ยนไปแต่นิสัยเขาก็เปลี่ยนไปมากเช่นกันการเป็นคนมีชื่อเสียงทำให้เพื่อนรักคนนี้หลงลืมอะไรบางอย่างนายคงลืมไปแล้วสินะว่าเมื่อก่อนเราสองคนตัวแทบจะติดกันพวกเราทำงานร่วมกันสังสรรค์ด้วยกันแล้วเราใกล้ชิดกันมากกว่านี้แต่ดูตอนนี้สิแกไม่แม้แต่ชายตามองฉันเลยเมื่อนักข่าวกลับมาสัมภาษณ์เคนทาโร่อีกครั้งเขาก็โดนถามจี้ใจดำเพื่อนของคุณคิดว่าคุณเปลี่ยนไปไหมอีกฝ่ายให้คำตอบไม่ได้และดูเหมือนลึกๆเขาก็เกือบลืมไปแล้วเหมือนกันว่าเขามีคู่นี้เป็นเพื่อนแต่เมื่อผู้สื่อข่าวกลับมาถามเพื่อนรักของเคนทาโร่ด้วยคำถามเดียวกันเขามีสีหน้าเศร้าสลดอย่างเห็นได้ชัดตอบอย่างไม่อายฟ้าดินว่าตัวเองรู้สึกน้อยใจเพื่อนคนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตั้งแต่เขากลายเป็นปลาปักเป้าผมรู้สึกว่าเคนทาโร่กำลังออกห่างไปทุกทีและทางเดียวที่ผมจะไล่ตามเขาได้คือต้องเปลี่ยนตัวเองให้ใกล้เคียงกับเพื่อนรักคนนี้เพื่อที่มิตรภาพของเราจะไม่มีวันจางหายไปไหน ท้ายที่สุดคุณนี้เลือกที่จะกลับไปยังร้านซูชิอีกครั้ง เพื่อกินปลาหมึกยักษ์ตัวเป็นๆจุดประสงค์คือต้องการอยู่ในสายตาของเคนทาโร่เพื่อนเพียงคนเดียวที่เขารักปานจะกลืนกิน แล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง FUGU and TAKO หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าขึ้นอย่าหลง ลงอย่าท้อประโยคนี้ยังคงใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจุดเริ่มต้นของเราจะเป็นยังไงก็ตาม ให้จำมาไว้ว่ายามใดที่เรามีชื่อเสียง มีเกียรติยศและทรัพย์สินเงินทอง นั่นอาจเป็นจุดสูงสุดในชีวิตคุณก็จริง หลายคนที่ชีวิตเปลี่ยนจากหน้าเท้าเป็นหลังมือในชั่วข้ามคืนอาจรับเรื่องเหล่านี้ไม่ทันจนกลายเป็นว่าตัวเองอีโก้สูง หลงระเริงกับยศถาบรรดาศักดิ์ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดาติดดินคนหนึ่ง แต่การเป็นคนของสังคม มันเปลี่ยนจากคนน่ารักให้กลายเป็นปีศาจร้ายได้ในพริบตา เป็นที่มาของคำว่าวัวลืมตีน ลืมกำพืชที่ตัวเองเคยเป็น และผมเชื่อว่าของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้ แต่มิตรภาพดีๆ หากเจอแล้วไม่รักษามันไว้ชาตินี้หาให้ตายยังไง ก็อาจหาไม่เจออีกเลยคำว่าลงอย่าท้อมันจึงเป็นเครื่องพิสูจน์ยังไงล่ะครับ ว่ายามใดที่คุณกลายเป็นคนที่ถูกลืมจากสังคม ชื่อเสียงล้วนเกิดขึ้นและดับไปตามกาลเวลา เมื่อนั้นคุณต้องรับมันให้ได้ และสำคัญตรงที่ใครยังอยู่เคียงข้างคุณ FUGU and TAKO กำกับและเขียนบทโดยเบนเวส จากค่ายผู้ผลิตหนังสั้นสุดหลอนโรบอทท้ายที่สุดคลิปสปอยเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้รับอรรถรสของหนังแบบผิวเผิน สามารถรับชมความรู้สึกของตัวละคร และความหลอนของบรรยากาศกับหนังต้นฉบับ FUGU and TAKO หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญ ก็อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดหลอนก่อนใคร ติดตามอัปเดตข่าวสาร และพบปะพูดคุยเรื่องหนังได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนัง และแฟนเพจ TEDDY TV